ที่สนามกีฬาวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนนทบุรี SBAC ดร.ประสานประวัติรุ่งเรือง ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนนทบุรี SBAC พร้อมด้วย ดร.ปราศัยประวัติรุ่งเรือง ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจสะพานใหม่ SBAC และนายภูริพัฒน์ประวัติรุ่งเรือง ผู้ช่วยรองอธิการบดีฝ่ายบริหารและกิจการนักศึกษา มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ ให้การต้อนรับนายนิวัฒน์ ลิ้มสุขนิรันดร์ อธิบดีกรมพละศึกษา ประธานในพิธีการเปิดการแข่งขันฟุตซอลนักเรียน SBAC นอร์ทกรุงเทพฟุตซอลนักเรียนคัพ ครั้งที่ 15 ชิงถ้วยประทาน พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ การแข่งขันครั้งนี้จัดขึ้นโดยความร่วมมือระหว่าง วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจ SBAC สะพานใหม่ วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนนทบุรี SBAC และมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ มีวัตถุประสงค์เพื่อต้องการให้นักเรียนหันมาเล่นกีฬาเพื่อเป็นภูมิคุ้มกันป้องกันปัญหายาเสพติด รวมถึงเพื่อพัฒนาทักษะเชิงกีฬาฟุตซอลให้ได้ก้าวไกลสู่ระดับนานาชาติต่อไป ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 1 ธันวาคม 2563 ถึงวันที่ 14 มกราคม 2564 โดยจัดการแข่งขัน ณ สนามกีฬา วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจ SBAC นนทบุรี ในรอบรองชนะเลิศ และรอบชิงชนะเลิศ การจัดการแข่งขัน ณ ศูนย์กีฬาในร่ม มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ การแข่งขันแบ่งออกเป็น 3 รุ่น ได้แก่ รุ่นอายุไม่เกิน 13 ปี รุ่นอายุไม่เกิน 15 ปี และรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี โดยในปีนี้มีจำนวนทั้งหมด 123 ทีม ผู้ชนะเลิศการแข่งขันทั้ง 3 รุ่น จะได้ของถ้วยประทาน พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ และเงินบำรุงทีม รุ่นละ 15,000 บาท รวมเงินรางวัลและของรางวัลมูลค่ารวมทั้งสิ้นกว่า 100,000 บาท สำหรับการแข่งขันคู่เปิดสนามอย่างเป็นทางการ เป็นการพบกันระหว่าง SBAC นนทบุรี พบกับโรงเรียนวัดประดู่ในทรงธรรม ซึ่งผลการแข่งขันเป็นไปอย่างสุดมัน ด้วยสกอร์ 2-2